เพิ่นก็อยากออกเด้อนี่ ว่าสิออกไปทะเล ว่าสิออกไปน้ำเด้อนี่ ชีวิตไก่ไก่ก็รัก ชีวิตไก่ไก่ก็รัก ไก่เอ้ย เขาจับเด้อ ไปสู่ธรรมชาติ สถานที่กว้างใหญ่ ติดเขาชีจันทร์ วิหารเซียน แล้วก็เข้าไปอีกก็ วัดของหลวงพ่อสุชาติ วัดญาณสังวรารามครับผม ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ